คติธรรม ทรี ดี ปราณีตัดสินใจที่จะแต่งงานกับนายสุทิน หลังจากคบหาดูใจกันมาได้ระยะเวลาพอสมควรแล้ว หากจะว่าไปแล้วการแต่งงานกันในครั้งนี้ ความจริงปราณีไม่ได้รู้สึกรักสุทินแต่อย่างใด แต่เหตุที่หล่อนตัดสินใจลงไปก็เนื่องจาก หล่อนมั่นใจในความดีและมั่นคงในความรักของสุทินที่มีต่อหล่อนมากกว่าเหตุผลอื่น ชีวิตคู่ของทั้งสองดูเหมือนจะดำเนินไปด้วยดีในช่วงแรก เพราะว่าต่างคนต่างก็ทำหน้าที่ของตนเองอย่างดีที่สุด หน้าที่แม่บ้านแม่เรือนปราณีก็ทำได้ไม่ขาดตกบกพร่อง ขณะที่สุทินก็ทำหน้าที่เป็นผู้นำครอบครัวได้เป็นอย่างดี งานหนักหนาสาหัสแค่ไหนถ้าทำแล้วได้เงินสุทินไม่เคยเกี่ยง จนกระทั่งอยู่มาวันหนึ่ง คลื่นลมมรสุมก็ได้พัดโหมกระหน่ำเข้าสู่ชีวิตของทั้งคู่จนได้ เมื่อมีหัวหน้างานใหม่ย้ายเข้ามาประจำยังโรงงานที่ปราณีประจำอยู่ และการเข้ามาปฏิบัติหน้าที่ประจำของหัวหน้างานใหม่ ดูเหมือนปราณีจะเป็นคนงานหญิงเพียงคนเดียวเท่านั้นที่หมอนี่ให้ความสนใจเป็นพิเศษ แรกๆความรู้สึกที่หัวหน้าใหม่มีต่อปราณีหล่อนก็ไม่ได้รู้สึกรู้สาอะไรมากนัก เพราะว่าหล่อนเฝ้ารำลึกอยู่เสมอว่าตนเองมีครอบครัวมีสามีแล้ว ไอ้การที่จะไปคิดปันใจให้ชายอื่น เป็นเรื่องที่ไม่ถูกต้องตามทำนองคลองธรรมเป็นอย่างยิ่ง แต่ก็เหมือนดังที่โบราณกล่าวไว้ว่า น้ำหยดบนหินทุกวันหินมันยังกร่อน นับประสาอะไรกับหัวใจอ่อนๆของปราณี พอโดนหัวหน้าหยอดคำหวานทุกวันมีหรือจะไม่อ่อนระทวย แม้จะรู้อยู่เสมอว่าคำพูดหวานๆที่เขาหวานให้ มันไม่ได้มีความจริงใจเท่ากับการกระทำของสุทินก็ตามที จากแต่ก่อนที่ไม่เคยรู้สึกรู้สาให้กับคำพูดของหัวหน้า บัดนี้หล่อนก็เริ่มเปรียบเทียบข้อดีข้อเสียของทั้งสองคน ซึ่งก็แน่นอนผู้ที่เสียเปรียบย่อมหนีไม่พ้นสุทิน เมื่อความรู้สึกดังกล่าวสั่งสมมานานวันเข้าพฤติกรรมของปราณีก็เปลี่ยนไป หล่อนเริ่มรู้สึกหงุดหงิดในการกระทำของสุทินทุกเรื่องทั้งที่เมื่อก่อนนี้หล่อนไม่เคยเป็น หล่อนเริ่มจะกลับจากการทำงานมืดค่ำ งานบ้านงานเรือนก็ไม่ค่อยให้ความสนใจอย่างแต่ก่อน จากพฤติกรรมที่ปราณีกำลังเป็นอยู่ สุทินทราบดีแต่เขาก็พยายามเก็บมันไว้ไม่พูดจาอะไรออกมา เพราะหวังว่าในวันข้างหน้าทุกอย่างที่กำลังเลวร้ายมันอาจจะดีขึ้น แต่ว่าสิ่งที่สุทินหวังไว้มันไม่ได้เป็นไปอย่างใจหวัง นอกจากพฤติกรรมของเมียรักจะไม่ดีขึ้นแล้วมันกลับเลวร้ายลงไปกว่าเก่า เรื่องราวต่างๆระหว่างปราณีกับหัวหน้างาน ก็ถูกคนงานด้วยกันเอามาซุบซิบนินทาเป็นที่สนุกปาก ในทำนองว่าปราณีกับหัวหน้างานแอบมีอะไรกันลับๆเรียบร้อยแล้ว ด้วยความโมโหที่ได้ยินเรื่องราวเช่นนี้บ่อยๆมันก็ทำให้สุทินตัดสินใจที่จะเปิดใจคุยกับเมียรัก ถึงความเป็นจริงของเรื่องราวทั้งหมด แต่พอสุทินถามเสร็จและยังไม่ได้พูดอะไรต่อ แทนที่หล่อนจะเข้าใจสิ่งที่เขาต้องการ ปราณีกลับแสดงอาการฉุนเฉียวออกมาพร้อมกับตำหนิสามีอย่างรุนแรง ว่าคนเราเป็นผัวเมียกันต้องไว้ใจกัน คำพูดของคนปากคันน่ะไปเชื่อทำไม ทั้งปราณียังเหน็บแนมสุทินทิ้งท้ายอีกว่า ถ้าหากสุทินเชื่อคำพูดของคนปากคันมากกว่าคำพูดของหล่อน ก็ให้เขาไปอยู่กับคนพวกนั้นเสีย ครั้นได้ยินเมียรักกล่าวอย่างมีอารมณ์ สุทินก็จำต้องข่มใจให้เย็น แล้วก็พยายามอธิบายความในใจที่เขารู้สึก แต่ดูเหมือนปัญหาทุกอย่างมันจะหนักกว่าที่เขาคิดไว้มาก เพราะเมื่อมาถึงตรงนี้ ไม่ว่าเขาจะพูดอะไรอธิบายอย่างไรหล่อนก็ไม่รับฟังเสียแล้ว เป็นอันว่าการสนทนากันในวันนั้น ต้องปิดตัวลงไปโดยไม่มีข้อสรุปอะไรของเรื่องราวที่กำลังเป็น หลังจากที่เกิดการถกเถียงกันในวันนั้น ต่างคนต่างก็ไม่ยอมปริปากพูดอะไรออกมา สุทินนั้นเอาแต่ทำงานกว่าจะกลับบ้านก็ดึกดื่นเที่ยงคืน ขณะที่เมียรัก สองถึงสาม วันถึงจะกลับบ้านสักครั้งหนึ่ง เมื่อทุกอย่างดำเนินไปในทางที่เลวร้าย ความรักความมั่นคงความซื่อสัตย์ที่เคยมีให้เมียรักอย่างเปี่ยมล้น บัดนี้มันแปลเปลี่ยนไปเป็นความผิดหวังและความไม่เข้าใจแทน และแล้วเมื่อทุกอย่างได้ดำเนินมาถึงที่สุด สุทินก็ตัดสินใจจบทุกอย่างด้วยการเรียกเมียรักมาคุยกันให้รู้เรื่อง ว่าจะเอายังไงกันดีระหว่างอยู่กันอย่างนี้ต่อไปหรือว่าต่างคนต่างไป ซึ่งก็แน่นอนแล้วว่าปราณีเมียรักย่อมเลือกหนทางที่สอง ทุกอย่างจึงลงเอยอย่างที่สุทินไม่ต้องการ ความเจ็บปวดก็ย่อมเกิดขึ้นกับสุทินอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ ความทุกข์ทรมานที่เขาได้รับ เขาไม่อาจจะบอกกับใครให้ทราบได้ว่ามันมีมากมายขนาดไหน สิ่งเดียวที่พอจะทำให้เขาคลายความเศร้าได้ก็เห็นจะมีแต่เหล้าเท่านั้น เพียงแค่ไม่กี่สัปดาห์ที่เขาคลุกอยู่กับกองทุกข์และน้ำเมา สุขภาพร่างกายรวมไปถึงหน้าที่การงานของเขาก็เริ่มย่ำแย่ จนในที่สุดเจ้านายก็ทนเห็นสภาพที่ไม่เป็นผู้เป็นคนของเขาไม่ไหว เจ้านายก็เรียกเขาไปเตือนเพื่อให้เขาปรับปรุงตัวให้ดีขึ้น พร้อมกับยื่นคำขาดว่าถ้าหากเป็นอย่างนี้ต่อไปเขาจะไล่สุทินออกจากโรงงาน เพียงแค่นี้มันทำให้สุทินตั้งสติแล้วก็คิดอะไรได้หลายๆอย่าง ขณะที่เขากำลังแย่เขากำลังจะเป็นจะตาย แต่หล่อนกลับไปหลงระเริงมีความสุขอยู่กับคนอื่น คนอย่างนี้สมควรแล้วหรือที่เขาจะตายเพื่อหล่อน ความจริงชีวิตเขายังมีคนที่รักคนที่ปรารถนาดีกับเขาอีกมากมาย แล้วทำไมเขาไม่อยู่เพื่อคนเหล่านั้น ทำไมเขาต้องไปจมปลักอยู่กับคนที่ไม่ได้รักเขาและก็ทำร้ายเขาด้วย เมื่อคิดได้อย่างนั้นสุทินก็ตัดสินใจเริ่มต้นใหม่ด้วยการหยุดกินเหล้าโดยเด็ดขาด แล้วหันกลับมาเป็นสุทินคนเดิมคือตั้งใจทำงาน ส่วนเรื่องราวในอดีตนั้นจะเป็นอย่างไรช่างมันเขาทิ้งมันไปหมดแล้ว ไม่เก็บมาคิดให้เปลืองสมอง แล้วทุกอย่างในชีวิตของสุทินก็ดีขึ้น เขามีแฟนใหม่แล้วหลังจากที่เลิกกับปราณีได้เกือบสองปี แฟนคนนี้เป็นคนดีแล้วก็รักเขาอย่างจริงใจ ส่วนปราณีนั้นเมื่อได้แยกทางกับเขา หล่อนก็ย้ายตามหัวหน้างานที่เป็นคนรักใหม่ไปยังโรงงานอีกแห่งหนึ่งเป็นสาขา แล้วก็ไม่ได้ทราบข่าวคราวของหล่อนอีกเลย จนกระทั่งเมื่อสองสามเดือนที่ผ่านมาสุทินได้พาภรรยาไปฝากท้องที่โรงพยาบาล ขณะที่เขากำลังรอภรรยาออกจากห้องตรวจ พลันสายตาของสุทินก็เหลือบไปเห็นผู้หญิงรูปร่างผอมแห้งแต่งตัวโทรมๆคนหนึ่ง กำลังนั่งอุ้มลูกอยู่บริเวณหน้าห้องจ่ายยา เพียงแวบเดียวที่เขาเห็นผู้หญิงคนนี้ สุทินก็รู้ได้ทันทีว่าหล่อนจะเป็นใครไปไม่ได้ นอกจากปราณีอดีตเมียรักของเขานั่นเอง ด้วยความเป็นห่วงตามประสาคนเคยรู้ใจกัน ทำให้สุทินจำต้องเดินเข้าไปหาหล่อน แต่ยังไม่ทันที่สุทินจะก้าวเท้าไปถึงร่างของปราณีที่นั่งอยู่ ปราณีก็หันมาเห็นเขาเสียก่อน เพียงแค่หล่อนเห็นเขาเท่านั้นหล่อนก็รีบลุกขึ้นทันทีเพื่อที่จะหนีไป แต่สุทินก็ไวกว่ารีบวิ่งเข้าไปหาพร้อมกับจับมือปราณีเอาไว้แล้วฉุดให้นั่งลง โดยมีเขานั่งคุมเชิงอยู่ข้างๆ ทั้งคู่นั่งจ้องหน้ากันอยู่นานพอสมควร จนเมื่อปราณีอดทนไม่ไหว หล่อนก็พรั่งพรูเรื่องราวที่เกิดขึ้นหลังจากที่เลิกกับเขาด้วยน้ำตานองหน้า ว่าพอหล่อนแยกทางกับสุทินแล้วก็ติดตามไปอยู่กับหัวหน้างานที่สาขาของโรงงาน ตอนแรกๆที่อยู่ด้วยกัน สามีใหม่ของหล่อนก็ทำท่าว่าจะเป็นคนดีและน่าจะมอบความสุขให้กับหล่อนได้ แต่ความคิดของปราณีก็เป็นได้เพียงแค่ความฝันเท่านั้น เพราะเพียงใช้ชีวิตร่วมกันได้ไม่นาน สันดานเดิมของสามีใหม่ก็เริ่มออกลายให้เห็น จากที่ไม่เคยกินเหล้าเมายาเล่นการพนันติดผู้หญิง แต่ทุกอย่างสามีใหม่ของหล่อนก็เอาหมด แล้วที่สำคัญกว่าอะไรทั้งหมด ในยามที่สามีเมาไม้กลับมาก็มักจะลงมือทุบตีหล่อนเป็นประจำ จนเป็นเหตุให้หล่อนทนไม่ได้ หล่อนก็เลยตัดสินใจพาลูกหนีออกจากบ้านมาเผชิญชีวิตตามยถากรรม แล้วก็ได้มาพบสุทินที่โรงพยาบาล ส่วนสาเหตุที่มาโรงพยาบาลวันนี้ ก็เนื่องมาจากต้องพาลูกมาเอายารักษาโรคประจำตัว สุทินได้ฟังเรื่องราวจากปากของอดีตเมียรัก กล่าวจบก็ไม่ว่าอะไรต่อ นอกจากรู้สึกเห็นอกเห็นใจแล้วก็สงสารเป็นอย่างยิ่ง แต่ก็ไม่รู้จะช่วยเหลืออะไรได้ ไอ้ความรู้สึกผิดหวังเคยไม่เข้าใจหล่อนในอดีต บัดนี้มันไม่เหลือร่องรอยปรากฏขึ้นในหัวใจเขาแม้แต่น้อย ก่อนจากกันในวันนั้นสุทินยังควักเงินยัดใส่กระเป๋าเสื้อให้กับปราณี ไว้ใช้จ่ายเผื่อในยามที่ลูกของปราณีต้องเข้าโรงพยาบาลอีก จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับปราณี สุทินไม่รู้หรอกว่าเป็นบาปกรรมที่หล่อนเคยก่อไว้กับเขาหรือว่าเป็นเพราะหล่อนเลือกทางเดินผิด แต่เขาก็พอมีบทสรุปให้กับตัวเองได้ ว่าหากใครทำอะไรกับคนอื่นไว้ก็ตามที ผลของการกระทำมันจะต้องย้อนกลับเข้ามาหาผู้กระทำอย่างแน่นอนไม่ว่าช้าหรือเร็ว และทั้งนี้ไม่ได้หมายความว่า มันจะตอบแทนกลับมาในรูปแบบเดียวกับที่ได้กระทำลงไปเท่านั้น ความจริงการเลิกราของการใช้ชีวิตคู่ มันไม่ใช่เป็นเรื่องที่ใครผิดหรือว่าใครถูกหรือว่าเป็นเรื่องบาปกรรม หากแต่มันเป็นเรื่องของความไม่เข้าใจของคนสองคนมากกว่า แต่ทั้งนี้ในกรณีของสุทินไม่เหมือนกัน เพราะว่าปราณีเป็นคนที่หลอกและสร้างความเจ็บช้ำน้ำใจ ให้กับสุทินผู้ซื่อสัตย์และมั่นคงในความรักมาโดยตลอดที่ใช้ชีวิตร่วมกันมา ทุกวันนี้สุทินไม่เคยถือโทษโกรธปราณีเลย เพราะว่าเขานั้นรู้อยู่แก่ใจดี ว่าการให้อภัยคือการให้ที่ยิ่งใหญ่ที่สุด การอโหสิกรรมให้กับเจ้ากรรมนายเวรนั้น มีผลบุญเกิดขึ้นกับผู้กระทำอย่างมากมายมหาศาล ผลบุญที่เกิดจากการให้อภัย บางครั้งมันอาจจะยิ่งใหญ่กว่าการสร้างเจดีย์เจ็ดชั้น หรือว่าทำบุญเจ็ดวัดเก้าวัดซะอีกนะครับ ถ้าหากชอบผลงานของเราฝากกดแชร์ให้ด้วยนะครับ ขอบพระคุณที่ติดตามรับชมครับ